วัดหน้าพระเมรุในจังหวัดอยุธยา มีชื่อเต็มว่า วัดหน้าพระเมรุราชิการาม เป็นพระอารามหลวง วัดนี้เป็นวัดเก่าวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ถูกทำลายตอนเสียกรุงครั้งที่สอง จึงทำให้ยังคงมีสถาปัตยกรรมแบบเก่าที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ วัดนี้สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น โดยวัดนี้เป็นสถานที่สร้างพระเมรุถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระมหากษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งในอดีต ต่อมาได้มีการสร้างวัดขึ้น หน้าบันเป็นไม้สัก แกะสลักเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑเหยียบเศียรนาค ด้านในเป็นเสาสี่เหลี่ยมสองแถว แถวละแปดต้น ด้านบนประกอบด้วยดาวเพดาน เป็นงานจำหลักไม้ลงรักปิดทอง พระประธานในอุโบสถ สร้างในสมัยปลายอยุธยา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสำริด ทรงเครื่องแบบกษัตราธิราช มีชื่อว่า พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ มีความงดงามจนรู้สึกตะลึงไปเลย ที่วัดหน้าพระเมรุในจังหวัดอยุธยา นอกจากอุโบสถหลักที่มีพระพุทธรูปทองสำริดอันงดงามมากแล้วนั้น ยังมีวิหารน้อยที่อยู่ด้านข้างอุโบสถหลัก วิหารน้อยนี้มีชื่อว่าวิหารสรรเพชญ ซึ่งมีพระคันธารราฐประดิษฐานอยู่ โดยมีที่มาจากในสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีการปฏิสังขรณ์วัดหน้าพระเมรุแห่งนี้ และได้มีการอัญเชิญพระคันธารราฐ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เก่ามากสมัยทวารวดี สร้างจากศิลาสีเขียว เป็นพระพุทธรูปปางนั่งห้อยพระบาท นับเป็นหนึ่งในห้าองค์ที่มีในประเทศไทย เดิมทีอยู่ในวัดมหาธาตุในเมืองเก่าสุโขทัย นำมาประดิษฐานไว้ในวิหารสรรเพชญ หรือวิหารน้อยแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ข้างอุโบสถหลักของวัดนี้นี่เอง